บทที่ 3521 ในขณะนี้จางเสี่ยวเฉียงกลับคืนสู่สติสัมปชัญญะจากอาการตกใจ เขาตะโกนใส่กลุ่มชายหนุ่ม ไอ้พวกขยะพวกแกปราบเด็กหนุ่มไม่ได้เลยหรือไง เมื่อกี้พวกแกมีมากเกินไปแล้ว พวกแกก็ต่อยโดนกันเอง จนล้มลง พวกแกคิดจริงๆเหรอว่าเป็นฝีมือเด็กคนนั้น เขาไม่ได้แตะเสื้อผ้าพวกแกเลยด้วยซ้ำ เอาล่ะ รีบจัดการมันซะ หลังจากได้ยินสิ่งที่จางเสี่ยวเฉียงพูด ชายหนุ่มก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจบางอย่างทันที ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเกือบจะถูกเด็กอายุ10 ขวบตีจนตาย ดังนั้นข้อแก้ตัวนี้จึงทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจขึ้น พวกเขาจึงรีบวิ่งไปหาหลิวหยูหางอีกครั้ง เมื่อกี้หลิวหยูหางก็ได้รับรู้ศักยภาพฝ่ามือตัวเองเช่นกัน เขาเปิดใช้งานทักษะชิงตี้จูอีกครั้ง โดยไม่ลังเลใดๆ ทันใดนั้นก่อนที่ชายหนุ่มเหล่านั้นจะวิ่งไปหาเขา หลิวหยูหางก็ก้าวไปข้างหน้าและริเริ่มทักทายพวกเขาก่อน ไอ้หนูแกกำลังมองหาความตายอยู่ เมื่อพวกเขาเห็นภาพนี้แล้ว พวกเขาก็โกรธมาก เพราะถ้าเรื่องโดนเด็กวัย10 ขวบคนนี้ โจมตีจนพ่ายแพ้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็จะต้องมีคนหัวเราะเยาะอย่างแน่นอน ไปลงนรกซะ หลิวหยูหางตอบกลับและตบหน้าอกของชายหนุ่มที่กำลังรีบวิ่งมาข้างหน้าเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มที่อายุน้อยที่สุดมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในตอนแรก เขาคิดว่าหลิวหยูหางล้ม เขาลงได้ครั้งหนึ่ง และเขาต้องคืนหน้าให้ได้ในครั้งนี้ แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าหลิวหยูหางจะมีพลังมากขนาดนี้ และรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากฝ่ามือของหลิวหยูหางจริงๆ ชายหนุ่มกรีดร้องร่างของเขากระเด็นถอยหลังอย่างรวดเร็ว และเขาก็ล้มลงกับพื้นหน้าอกของเขายุบลง และไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกต่อไป ชายหนุ่มคนอื่นๆก็เริ่มต่อต้านเขาอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าออร่าอันน่าสะพรึงกลัวปะทุออกมาจากมือของหลิวหยูหาง และพวกเขาไม่สามารถเชื่อมันได้ พวกเขาติดตามจางเสี่ยวเฉียงตลอดทั้งวันเป็นเวลาหลายปี โดยคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งที่สุด และไม่เคยจริงจังกับหลิวหยูหางเลย อย่างไรก็ตามในขณะนี้หลิวหยูหางเอาชนะพวกเขาได้2 ครั้งติดต่อกัน เกษตรกรชาวสวนสมุนไพรที่กำลังชมความสนุกสนานก็ตกตะลึงและรู้สึกเหมือนพวกเขาจะตาฝาดไปด้วย หลิวหยูหางรู้สึกภูมิใจอย่างมาก เขาพุ่งไปข้างหน้าและทุบตีชายหนุ่มที่ยังไม่ล้มลงทันที แม้ว่าชายหนุ่มเหล่านั้นจะต่อสู้กลับอย่างสิ้นหวังและตีหลิวหยูหางด้วยไม้ในมือ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขากลับเป็นคนที่ล้มลง ไม่นานศีรษะของหลิวหยูหางก็เปื้อนเลือดจากการถูกทุบด้วยไม้และหิน แต่เขายังคงยืนกรานที่จะยืนหยัดต่อไป เขาเห็นชายหนุ่มหลายคนยังคงควบคุมเอ๋อจู้อยู่ เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง ชายหนุ่มหลายคนซึ่งได้เห็นหลิวหยูหางสอนบทเรียนคนอื่นๆมาแล้ว ต่างก็รู้สึกกลัวมากจนวิ่งหนีไป หลิวหยูหางไม่ได้ไล่ตามเขาแต่เพียงรีบไปช่วยเอ๋อจู้ เอ๋อจู้ลุกขึ้นเร็วๆเข้าพาพี่สาวไปหาพี่เฉินกันเถอะ พี่เฉินจะต้องมาช่วยเราแก้แค้นแน่นอน อย่างไรก็ตามเอ๋อจู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และทำได้เพียงนั่งบนพื้นโดยมีหลิวหยูหางคอย ช่วยเหลือเขาไม่สามารถยืนขึ้นได้เลย แม้ว่าชายคนนี้จะแข็งแกร่งแต่แข็งยังไงก็ไม่สามารถแข็งกว่าหินและไม้ได้กะโหลกศีรษะของเขาแทบจะแตกและร่างกายของเขาอ่อนปวกเปียกไปหมด เสี่ยวหางอย่ากังวลเรื่องฉัน ฉันไม่เป็นไรรีบพาอยู่เยี่ยนไปหาผู้ชายคนนั้นเถอะ มีแต่ผู้ชายคนนั้นเท่านั้นที่ช่วยนายได้ เอ๋อจู้ก็เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง เขาเองก็รู้ว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และกังวลว่าเขาจะกลายเป็นภาระของพี่น้องทั้งสอง และจะทำให้เวลาของพวกเขาในการตามหาหยางเฉินล่าช้า ดังนั้นเขาจึงผลักหลิวหยูหางทันที และขอให้เขาพาตัวหลิวหยูเยี่ยนออกไปก่อน แม้ว่าเอ๋อจู้จะไม่ชอบหยางเฉิน แต่เขาก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของหยางเฉิน ในสถานการณ์เช่นนี้มีเพียงหยางเฉินเท่านั้นที่เป็นคนที่มีพละกำลังน่าสะพรึงกลัวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ หลิวหยูหางค่อนข้างเป็นห่วงเขาไม่ยอมทิ้งเอ๋อจู้ไว้ที่นี่คนเดียว ดังนั้นเขาจึงกัดฟันและพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยเอ๋อจู้ ไม่ ถ้าฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่คนเดียว พวกสัตว์ร้ายจะตีคุณจนตาย ระวัง ขณะที่หลิวหยูหางและเอ๋อจู้กำลังตะโกนใส่กัน หลิวหยูเยี่ยนที่กำลังถูกควบคุมอยู่ด้านข้าง ก็กรีดร้องออกมาอย่างกระทันหัน และเตือนพวกเขาด้วยเสียงอันดัง บทที่ 3522 เมื่อได้ยินเสียงของหลิวหยูเยี่ยน ทั้งสองก็หันศีรษะไปมองโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเขาก็พบว่าจางเสี่ยวเฉียงถือไม้แล้วปรากฏตัวอยู่ด้านหลังหลิวหยูหางแล้ว หลีกทางไป เอ๋อจู้คำรามและพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะดึงหลิวหยูหางออกมา โดยต้องการรับการโจมตีแทน ปัง อย่างไรก็ตามการกระทำของทั้งคู่ยังคงช้าไปนิด และไม้ในมือของจางเสี่ยวเฉียงก็ล้มลงบนหลังของหลิวหยูหางอย่างแรง แท่งไม้แตกหักเป็นสองท่อนทันที และกระดูกที่หลังของหลิวหยูหางก็ส่งเสียงแตกเช่นกัน และเขาก็ล้มลงบนพื้นโดยตรง ใบหน้าของจางเสี่ยวเฉียงดูดุร้าย เขาโยนไม้หักในมือทิ้ง และเตะหลิวหยูหางที่นอนอยู่บนพื้นอย่างบ้าคลั่ง ตุบตุบตุบ หลิวหยูหางถูกเตะอย่างแรงจนเลือดออกจากปาก แต่ชาวไร่สมุนไพรที่กำลังดูเหตุการณ์ไม่มีใครลุกขึ้นมาขอร้องเขาเลย มีเพียงหลิวหยูเยี่ยนเท่านั้นที่ยืน ร้องไห้และกรีดร้องอย่างช่วยไม่ได้ แต่เธอถูกชายร่างใหญ่สองคนจับไว้แน่น และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แม้แต่ก้าวเดียว จางเสี่ยวเฉียงโปรดหยุดตี ฉันขอร้องถ้าคุณมีอะไรจะคุยก็มาคุยกับฉัน ถ้าต้องการฆ่าฉันก็มาหาฉัน อย่าแตะต้องน้องชายของฉันได้ยินไหมหยุดเจ้าสัตว์ร้าย เจ้าสัตว์ร้ายหยุดมันซะ หลิวอยู่เยี่ยนสิ้นหวังอย่างยิ่ง เอ๋อจู้ยังตะโกนไปที่ด้านข้าง ไอสัตว์นรกแกไม่มีสิทธิ์ตีเสี่ยวหาง ขณะที่ตะโกนเอ๋อจู้ก็ใช้มือและเท้าคลานเข้าหาหลิวหยูหางด้วยพลังทั้งหมดที่มี เขากอดหลิวหยูหางไว้แน่นใต้ร่างของเขา และปล่อยให้จางเสี่ยวเฉียงเตะเขา ขณะเดียวกันเขาก็ปล่อยมือข้างหนึ่ง และคว้าขาของจางเสี่ยวเฉียงไว้แน่น หลิวหยูหางก็รู้สึกวิตกกังวลในเวลานี้เช่นกัน เขาพยายามดิ้นรนเพื่อออกจากอ้อมแขนของเอ๋อจู้ และไม่อยากให้เขาได้รับบาดเจ็บเพราะปกป้องตน หลิวหยูหางตะโกน พี่เอ๋อจู้ปล่อยไปเถอะ อย่ากังวลเรื่องฉันปล่อยไปเถอะ พี่จะโดนสัตว์ร้ายพวกนี้ตีจนตายนะ ฉันจะออกไปฆ่ามัน แต่เอ๋อจู้ก็ยังคงปกป้องหลิวหยูหางอย่างสิ้นหวัง ในใจของเขา หลิวหยูหางก็เปรียบเสมือนน้องชายของตนเอง จางเสี่ยวเฉียงโกรธมากและคำรามใส่เอ๋อจู้ ไอ้ทึมไอ้โง่ ถ้าแกไม่อยากตายก็ปล่อยมือเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันจะฆ่าแกก่อน ในเวลานี้ชายหนุ่มคนอื่นๆ ก็รู้สึกตัวได้เช่นกันผู้ที่ยังสามารถยืนหยัดได้ก็ลุกขึ้นและรีบวิ่งไปหาจางเสี่ยวเฉียงเพื่อสนับสนุน ทันใดนั้นกลุ่มชายหนุ่มก็เริ่มตีเอ๋อจู้อย่างรุนแรง แขนที่เอ๋อจู้จับจางเสี่ยวเฉียงไว้ถูกหักด้วยไม้ของชายหนุ่ม หลังจากที่จางเสี่ยวเฉียงหลุดออกมาได้ เขาก็ย่อตัวลงจับผมหน้าผากของเอ๋อจู้ แล้วก็เริ่มกระแทกเขาลงบนพื้นอย่างรุนแรง1 นาทีต่อมาเอ๋อจู้ก็หมดสติไปและล้มลงกับพื้นเหมือนแอ่งโคลนไม่ขยับเขยื้อน จางเสี่ยวเฉียงจึงปล่อยมือเขาด้วยความพึงพอใจ และขอให้คนหลายคนลากเอ๋อจู้ออกไป แล้วยังคงตีหลิวหยูหางต่อไป พวกนี้เป็นเหมือนกลุ่มสุนัขบ้า พวกมันไม่ยอมปล่อยหลิวหยูหางไปเพียงเพราะเขาเป็นเด็ก ในทางกลับกัน พวกมันกลับโกรธเคืองหลิวหยูหางที่ตีพวกมันเมื่อกี้ พวกมันตื่นเต้นมาก และลุกฮือขึ้นราวกับว่าโดนฉีดเลือดไก่ และโจมตีหลิวหยูหางด้วยพลังทั้งหมดที่มี หลิวหยูหางยังเป็นเพียงเด็กแม้ว่าเขาจะเคยใช้ทักษะชิงตี้จู และโจมตีอย่างรุนแรงมาก่อน แต่เขาก็ยังไร้เดียงสาเกินไป และประเมินคนบ้าไร้มนุษยธรรมเหล่านี้ต่ำเกินไป เขาอยากจะช่วยเอ๋อจู้มากจนไม่ทันสังเกตเห็นจางเสี่ยวเฉียงที่โจมตีเขาจากด้านหลัง หลิวหยูเยี่ยนรู้สึกกังวลเกี่ยวกับหลิวหยูหางและเอ๋อจู้มาก เมื่อนางเห็นจางเสี่ยวเฉียงวิ่งเข้าไป แม้ว่านางจะเตือนหลิวหยูหางด้วยเสียงอันดัง แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ขณะนี้หลิวหยูหางพยายามดิ้นรนที่จะลุกขึ้น แต่ทุกครั้งที่เขาลุกขึ้น เขาก็จะถูกกระแทกล้มลงอีกหน บทที่ 3523 ในเวลานี้หลิวหยูหางไม่สามารถเปิดใช้งานทักษะชิงตี้จูได้ และเขาไม่สามารถมองเห็นบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาได้ด้วยซ้ำ เลือดสีแดงสดได้ย้อมดวงตาของเขาให้เป็นสีแดงแล้ว เขาเห็นเพียงทะเลแห่งร่างดำมืดที่อยู่ตรงหน้าเขา ซึ่งกำลังโจมตีเขาอย่างบ้าคลั่ง หลิวอยู่เยี่ยนมองดูน้องชายของเธอถูกทุบตี แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้ เธอต้องการรีบไปช่วยหลิวอยู่หางให้ตาย แต่เธอทำอะไรไม่ได้เลย เธอเกือบจะเป็นลมจากความเศร้าโศกที่มากเกินไป สัตว์ร้ายทั้งหลายถ้าแกกล้าฆ่าฉันเสียไม่เช่นนั้น ฉันหลิวอยู่หางจะฆ่าพวกแกในไม่ช้า ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมด ฉันจะฆ่าทุกคนในหุบเขายาแห่งนี้ ฉันเกลียดพวกแก หลิวอยู่หางดิ้นรนและกรีดร้องเสียงดัง ฉากโศกนาฏกรรมดังกล่าวไม่สามารถปลุกเร้าความเป็นมนุษย์ของเกษตรกรสมุนไพรที่อยู่รอบๆได้ พวกเขาทั้งหมดเย็นชาและไร้หัวใจ แต่เมื่อได้ยินเสียงคำรามของหลิวหยูหาง พวกเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้น ชาวไร่สมุนไพรตะโกนเสียงดัง ไอ้เด็กเวรคนนี้ต้องการจะฆ่าพวกเราทั้งหมดงั้นเหรอ มันเก่งมาจากไหนกันตีมันจนตายเสี่ยวเฉียงตีมันจนตายหมาป่าเนรคุณตัวนี้ตีมันจนตายตีมันให้ตาย ในไม่ช้าหน้าบ้านของหลิวอยู่เยี่ยนก็มีเสียงตะโกนว่าตีมันให้ตาย จางเสี่ยวเฉียงก็ปล่อยมือไปโดยสิ้นเชิงในขณะนี้ ก่อนหน้านี้เขายังกังวลว่าเขาจะไม่สามารถหาเหตุผลเพื่อฆ่าหลิวอยู่ห่างได้ ตอนนี้ที่หลิวอยู่ห่างโจมตีเพื่อนของเขาหลายคนจนหัวร้างข้างแตก ทันใดนั้นเขาก็ไม่ได้มองชีวิตของหลิวอยู่หางเป็นชีวิตมนุษย์อีกต่อไป หลิวอยู่หางที่น่าสงสารร่างกายเต็มไปด้วยเลือด ทันใดนั้นหลิวอยู่หางก็ยื่นมือออกมาและคว้าไปข้างหน้า เขานึกถึงสิ่งที่หยางเฉินพูดเมื่อถูกคนจำนวนมากรุมล้อม และไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ เพียงแค่คว้าคนใดคนหนึ่งในนั้นแล้วทุบตีมันให้ตาย เขาจึงใช้แรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดยื่นมือคว้าไปข้างหน้า ในขณะที่ชุลมุนเขาก็คว้าได้ผมชายคนหนึ่งทันทีเป็นไอ้หนุ่มผมยาว ก่อนที่ชายหนุ่มจะกลับคืนสติหลิวหยูหางก็ได้ยกเข่าขึ้นและกระแทกศีรษะของชายหนุ่มอย่างแรง ปัง หลิวหยูหางรู้สึกราวกับว่ากระดูกเข่าของเขากำลังจะแตกเมื่อมีเสียงโครมคราม เมื่อเขาปล่อยมือร่างของไอ้หนุ่มผมยาวก็ยืนขึ้นตาลอยหมดแรงและหลับกลางอากาศไป เมื่อเห็นฉากนี้ชายหนุ่มคนอื่นๆที่อยู่รอบๆก็รู้สึกหวาดกลัว พวกเขาถึงกับรู้สึกกลัวหลิวหยูหางทันใด แม้แต่จางเสี่ยวเฉียงยังถอยห่างออกไปด้วยความกลัว จู่ๆหลิวหยูหางก็มีโอกาสได้หายใจเข้าลึกๆ เขาจึงหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ทันใดนั้น หลิวหยูหางก็ใช้โอกาสที่กลุ่มชายหนุ่มตกใจ และเสียสมาธิใช้ร่างกายของเขากระแทกชายหนุ่มตรงหน้าออกไปอย่างรุนแรง และดึงชายหนุ่มคนนั้นเข้ามา และกระแทกฝ่ามือออกไปอีกครั้ง ร่างของชายหนุ่มกระแทกฝูงชนล้มกันระเนระนาด จากนั้นเขาก็รีบตรงไปหาจางเสี่ยวเฉียง ปัง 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 หลิวหยูหางคว้าคอเสื้อของจางเสี่ยวเฉียง จากนั้นก็ทุบเขาอย่างบ้าคลั่งด้วยหินก้อนใหญ่ในมือ ศีรษะของจางเสี่ยวเฉียงซึ่งเคยแตกมาแล้ว ก็เลือดสาดอีกครั้ง และครั้งนี้อาการบาดเจ็บยังเลวร้ายกว่าเดิมอีกด้วย ใบหน้าของจางเสี่ยวเฉียงปกคลุมไปด้วยเลือด และในไม่ช้าเสื้อผ้าของเขาก็เปื้อนไปด้วยสีแดง ฆ่ามัน ฉันสั่งให้พวกแกฆ่ามัน จางเสี่ยวเฉียงใช้พละกำลังทั้งหมดของเขา ตะโกนเสียงดังจากนั้นก็ล้มลงอย่างหมดแรง ทุกคนต่างหวาดกลัวดูเหมือนว่าเขาจะฆ่าจางเสี่ยวเฉียง ชายหนุ่มที่อยู่รอบๆตัวเขาต่างก็หน้าซีด อย่างไรก็ตามหลิวหยูหางได้รับบาดเจ็บสาหัสและหมดเรี่ยวแรงหลังจากตีจางเสี่ยวเฉียง3 ครั้ง ปัง ชายหนุ่มทั้งสองหยิบไม้ยาวและถือโอกาสตีศีรษะของหลิวหยูหางอย่างแรงจากด้านซ้ายและขวาพร้อมกัน ก่อนที่จางเสี่ยวเฉียงจะหมดสติหลิวหยูหางก็ล้มลงกับพื้นก่อน ขณะนั้นเองผู้ที่เฝ้าดูซึ่งเป็นชาวสวนสมุนไพรก็รีบหาสมุนไพรมาหยุดเลือดและรักษาบาดแผลเพื่อรักษาจางเสี่ยวเฉียงอย่างรวดเร็ว เลือดของจางเสี่ยวเฉียงหยุดไหลก่อนที่เขาจะตกอยู่ในอาการโคม่า แต่เอ๋อจู้และหลิวหยูหางผู้น่าสงสารนอนอยู่บนพื้นดินอันเย็นเยือกแต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือพวกเขา กลุ่มชายหนุ่มใช้โอกาสนี้มัดชายทั้งสองไว้ด้วยเชือก จากนั้นจึงเทน้ำเย็นจากแม่น้ำใส่พวกเขาหลายถัง ไม่นานทั้งสองก็ตื่นขึ้น บทที่ 3524 ด้วยความช่วยเหลือของทุกคนจางเสี่ยวเฉียงก็ฟื้นคืนสติในไม่ช้า เขาเดินไปหาหลิวหยูหางและเอ๋อจู้ด้วยสีหน้าพึงพอใจ ทันใดนั้นจางเสี่ยวเฉียงก็เตะพวกเขาทั้งสองคนและหัวเราะเยาะ พวกแกสองคนนี่เมื่อกี้ไม่หยิ่งผยองอยู่เหรอ สู้ต่อไปถ้ากล้า หลิวหยูหางจ้องไปที่จางเสี่ยวเฉียงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น กัดฟันแน่นและพูดว่าเจ้าสัตว์ร้ายฉันสาบานว่าแกจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ ในเวลานั้นเอ้อจู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและแทบจะพูดอะไรไม่ออก ริมฝีปากของเขาซีดและเปลือกตาก็ไม่สามารถเปิดขึ้นได้ เขาพูดอย่างอ่อนแรง จางเสี่ยวเฉียงหากแกกล้ารังแกอยู่เยี่ยนและเสี่ยวหาง แกจะต้องตายจริงๆ แกจะต้องตายอย่างแน่นอน แม้ว่าตอนนี้เขาจะถูกมัดไว้ แต่เอ๋อจู้ก็ตระหนักดีว่าหยางเฉินน่ากลัวเพียงใด ไม่ว่าคนเหล่านี้จะมีพลังมากเพียงใด หยางเฉินก็มีพลังราวเทพเจ้า เอ๋อจู้รู้ดียิ่งขึ้นไปอีกว่า หลิวหยูหางที่อ่อนแอมาก่อน กลับกลายเป็นผู้แข็งแกร่งขึ้นได้ภายในเวลาเพียง1 เดือนด้วยความช่วยเหลือของหยางเฉิน นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก ลองคิดดูว่าความแข็งแกร่งของหยางเฉินจะน่ากลัวเพียงใด เหตุผลที่หลิวหยูหางถูกตีอย่างหนัก เป็นเพียงเพราะเขาประมาทไปชั่วขณะและถูกจางเสี่ยวเฉียง ผู้ชั่วร้ายโจมตีที่ศีรษะ หากหลิวหยูหางโหดเหี้ยมกว่านี้ และไม่ช่วยเอ๋อจู้ก่อน แต่ยังคงสั่งสอนบทเรียนให้กับจางเสี่ยวเฉียง และชายหนุ่มคนอื่นๆ คนที่ถูกมัดอยู่ขณะนี้จะไม่ใช่ หลิวหยูหาง และเอ๋อจู้อย่างแน่นอน จางเสี่ยวเฉียงไม่สนใจเลย เมื่อได้ยินสิ่งที่ทั้งสองพูด เขาเยาะเย้ยและพูดว่า แกกำลังพล่ามเรื่องอะไรอยู่ ไอ้โง่ ฉันจะฆ่าแกสองคนเร็วๆนี้ แกยังอยากจะฆ่าฉันอยู่ไหม ฉันกลัวว่าสมองของแกจะพังไปหมดแล้ว ใช่ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของจางเสี่ยวเฉียง ทุกคนรอบๆต่างหัวเราะกัน และชี้ไปที่เอ๋อจู้และล้อเลียนเขาว่าเป็นคนโง่ ใบหน้าของจางเสี่ยวเฉียงเต็มไปด้วยความโหดร้าย เขากล่าวต่อไปว่า เมื่อพ่อของฉันและชายชราเหล่านั้นมาถึง ฉันจะประหารชีวิตพวกแกทั้งสองคนต่อหน้าชาวไร่สมุนไพรทั้งหมดในหุบเขายา หากแกกล้าที่จะต่อต้านฉัน จางเสี่ยวเฉียงแกจะมีทางเลือกเพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นคือความตายความตาย ฉันจะหักแขนขาแกก่อน จากนั้นก่อกองไฟแล้วโยนแกทั้งสองลงไปเผาทั้งเป็น ฉันจะทำให้แกรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ในเวลานี้หลิวอยู่เยี่ยนรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก ตามคำสั่งของจางเสี่ยวเฉียงเธอจึงถูกมัดไว้ทันที จางเสี่ยวเฉียงเดินไปหาหลิวอยู่เยี่ยนด้วยสีหน้าพึงพอใจ เขาเอื้อมมือไปบีบหน้าของนาง นางรีบหันศีรษะและปฏิเสธพร้อมทั้งพูดอย่างโกรธว่าเจ้าสัตว์ร้ายไสหัวไปจากที่นี่ซะ ปัง อย่างไรก็ตามทันทีที่หลิวอยู่เยี่ยนพูดจบ จางเสี่ยวเฉียงก็ตบหน้าเธออย่างแรงโดยไม่ลังเล จางเสี่ยวเฉียงใช้พลังทั้งหมดที่มีในการตบครั้งนี้ และหลิวอยู่เยี่ยนแทบจะหมดสติ รอยมือสีแดงสด ปรากฏบนใบหน้าของเธอในทันที เลือดไหลซึมออกมาจากมุมปากของเธอ และเลือดก็พุ่งออกมาจากจมูกของเธอด้วย จากนั้นจางเสี่ยวเฉียงก็คว้าคอของหลิวอยู่เยี่ยนแล้วพูดว่านางโง่เอ๋ยเวลานี้มันสายเกินไปแล้วแกยังแกล้งทำเป็นซิงต่อหน้าฉันอีกหรือ จางเสี่ยวเฉียงโกรธมากเมื่อเห็นใบหน้าอันงดงามของหลิวอยู่เยี่ยนอยู่ตรงหน้าเขา นี่คือผู้หญิงที่เขาตัดสินใจเลือกไว้แล้ว แต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้กลับซ่อนผู้ชายไว้ที่บ้าน ในหัวของจางเสี่ยวเฉียงเขาจินตนาการโดยไม่รู้ตัวว่ามีผู้ชายคนอื่นอยู่กับนางและกำลังทำสิ่งนั้นกัน ซึ่งกระตุ้นสมองของเขาอยู่ตลอดเวลา อีผู้หญิงแพทย์สยาไปลงนรกซะ จางเสี่ยวเฉียงสาปแช่งอย่างกัดฟัน จากนั้นจางเสี่ยวเฉียงก็เหวี่ยงมือของเขาและตบหน้าสวยๆของหลิวอยู่เยี่ยนหลายครั้ง เขาไม่หยุดจนกระทั่งหลิวอยู่เยี่ยนโดนตบจนหมดสติ เอ๋อจู้และหลิวอยู่หางกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง แต่จางเสี่ยวเฉียงจะสนใจพวกเขาได้อย่างไร หยุดนะ ในขณะนั้นเองเสียงอันน่าเกรงขามยิ่งก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เห็นเพียงกลุ่มคนจำนวนมากถือคบเพลิงเข้ามาที่นี่อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเช่นนี้จู่ๆความรู้สึกกลัวก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจางเสี่ยวเฉียง บทที่ 3525 ผู้คนที่มาคือผู้ที่ทราบข่าวที่นี่ พวกเขาคือผู้อาวุโสที่มีเกียรติที่สุดในหุบเขายาสวรรค์ เช่นเดียวกับพ่อของจางเสี่ยวเฉียง หัวหน้าหุบเขายา เกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรรายอื่นๆ จากหุบเขายาสวรรค์ก็มาที่นี่เช่นกัน ปรากฏว่าก่อนที่จางเสี่ยวเฉียงจะมา เขาได้ส่งลูกน้องสองคนไปแจ้งคนอื่นๆแล้ว จางเสี่ยวเฉียงยังกังวลว่าผู้อาวุโสหลายคนในหุบเขาจะสอนบทเรียนให้เขา เนื่องจากพวกเขาไม่รู้ความจริง ดังนั้นเขาจึงควบคุมทุกคนและยืนยันว่าหลิวอยู่เยี่ยนซ่อนชายคนหนึ่งไว้ที่บ้านจริงๆ จากนั้นจึงไปเรียกคนอื่นๆ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับหลักฐานชายชราเหล่านั้นก็จะไม่สามารถหาข้อแก้ตัวเพื่อสั่งสอนบทเรียนให้เขาได้อีกต่อไป จางเสี่ยวเฉียงมักจะเป็นคนหยิ่งยโสและชอบสั่งการ แต่ต่อหน้าผู้อาวุโสเดิมทีเขาไม่กล้าเขากลับกล้าพูดคำหยาบคายไม่กี่คำลับหลังพวกเขาได้เท่านั้น และไม่กล้าเผชิญหน้ากับชายชราเหล่านั้นโดยตรงเลย ในขณะนี้เมื่อเห็นชายชราหลายคนมองเขาด้วยใบหน้าเศร้าหมอง หัวใจของจางเสี่ยวเฉียงก็เต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัว แต่เมื่อเขาคิดว่าเขามีหลักฐานที่มั่นคง เขาก็สงบลงอย่างรวดเร็ว จางเสี่ยวเฉียงจึงเดินไปข้างหน้าพร้อมกับรอยยิ้มขี้เล่นเพื่อทักทายทุกคน ปรมาจารย์คนที่หนึ่ง ปรมาจารย์คนที่สอง ปรมาจารย์คนที่สาม พวกท่านมาที่นี่กันหมดและมาทันเวลาพอดี จางเสี่ยวเฉียงเรียกคนทีละคนทุกคนในหุบเขายาสวรรค์เรียกบรรดาผู้เฒ่าผู้สูงศักดิ์ว่าปรมาจารย์ เดิมทีมีพวกเขาอยู่หลายคน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปก็เหลือเพียง3คนนี้เท่านั้น ชายชราทั้งสามคนเห็นว่าหลิวอยู่เยี่ยน หลิวอยู่หางและเอ๋อจู้และสองคนนี้ได้ระบาดเจ็บสาหัสและถูกควบคุมตัว สีหน้าของพวกเขาเศร้าหมองอย่างมาก ผู้อาวุโสกระแทกไม้เท้าลงบนพื้นแล้วตะโกนใส่จางเสี่ยวเฉียง ไอ้เวรแกทำอะไรลงไปปล่อยพวกเขาไปซะ จริงๆแล้วระหว่างทางมาที่นี่ชายชราทั้งสามคนก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากชาวสวนสมุนไพรคนอื่นๆด้วย อย่างไรก็ตามชายชราทั้งสามกลับไว้วางใจหลิวอยู่เยี่ยนมากกว่า พวกเขาเชื่อว่าจางเสี่ยวเฉียงผู้มีจิตใจชั่วร้ายต้องเป็นผู้ที่จงใจหาข้ออ้างเพื่อรังแกหลิวอยู่เยี่ยน ท้ายที่สุดแล้วในหุบเขายาแห่งนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าจางเสี่ยวเฉียงต้องการได้ตัวหลิวอยู่เยี่ยน ในด้านหนึ่งผู้อาวุโสก็ตระหนักถึงลักษณะนิสัยของจางเสี่ยวเฉียง แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขาก็เอนเอียงไปทางหลิวอยู่เยี่ยนและหลิวอยู่หาง ซึ่งเป็นพี่สาวและน้องชายของพวกเขา ซึ่งทั้งคู่เป็นเด็กกำพร้าและไม่มีใครให้พึ่งพา และน่าสงสารอย่างยิ่ง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ชายชราทั้งสามคนก็พูดขึ้นทันที และขอให้จางเสี่ยวเฉียงแก้เชือกทั้งสามคนนั้นก่อน เมื่อเห็นว่าจางเสี่ยวเฉียงปฏิเสธที่จะปล่อย ปรมาจารย์จึงสั่งชาวสวนสมุนไพรที่อยู่ด้านหลังเขาทันที ให้ช่วยแก้เชือกที่มัดหลิวอยู่เยี่ยนและคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามขณะที่ชาวสวนสมุนไพรหลายคนกำลังจะก้าวไปข้างหน้า จางเสี่ยวเฉียงก็ยืดแขนออกทันที และหยุดพวกเขาไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ผู้อาวุโสทั้งสามขมวดคิ้วทันที เขาไม่เคยคิดว่าจางเสี่ยวเฉียงจะกลายเป็นคนหยิ่งยโสถึงขนาดขัดคำสั่งด้วยซ้ำ เขาพูดอย่างโกรธ โกรธทันทีว่า แกต้องการทำอะไรไอ้หนูแกจะก่อกบฏหรือ ในขณะนี้ก่อนที่จางเสี่ยวเฉียงจะพูดอะไร ชาวไร่สมุนไพรร่างใหญ่ก็มาพร้อมเคียว และกำลังจะฟันจางเสี่ยวเฉียง จากรูปลักษณ์ของชายคนนี้จะเห็นได้ว่าเขาคือพ่อของเอ๋อจู้ แต่ดูเหมือนเอ๋อจู้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เล็กกว่าพ่อของเขา พ่อของเอ๋อจู้รู้สึกหัวใจสลายเมื่อเห็นลูกชายของตนถูกทรมานจนอยู่ในสภาพที่น่าเวทนา แต่ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปได้ เขาก็ถูกชาวไร่สมุนไพรคนอื่นๆ เข้ามากอดและหยุดทันที พ่อของเอ๋อจู้ดิ้นรนอย่างสิ้นหวังและคำราม ปล่อยฉันไปปล่อยให้ฉันฆ่าสัตว์ร้ายตัวนี้ มันอยู่เฉยๆทั้งวัน คอยแต่หาเรื่องรังแกคนซื่อสัตย์อย่างพวกเรา ลูกชายของฉันมีสมองที่แย่มากตั้งแต่แรกเกิดแล้ว มันยังทุบตีลูกชายของฉันอย่างนี้อีก ฉันอยากจะฆ่ามันอย่าหยุดฉัน บทที่ 3526 พ่อของเอ๋อจู้เป็นเหมือนกระทิงบ้า และต้องมีชาวไร่สมุนไพร 5-6 คนจึงจะเอาเขาอยู่ ทุกคนแนะนำพ่อของเอ๋อจู้ขอให้ใจเย็นๆไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะแย่แค่ไหน เขาก็เป็นลูกชายของปรมาจารย์หุบเขาอยู่ดี เราไม่สามารถล่วงเกินพวกเขาได้ พ่อของเอ๋อจู้ฟังเราอย่าเพิ่งทำอะไรเลยมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจ้าฆ่าจางเสี่ยวเฉียงเจ้าจะไม่รอด พ่อของเอ๋อจู้อย่าดิ้นรนฟังคำแนะนำของทุกคนและอย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่น ดวงตาของพ่อของเอ๋อจู้แดงก่ำและหมัดของเขากำแน่นแทบจะระเบิด แต่เขาก็รู้ว่าทุกคนพูดอะไร จางเสี่ยวเฉียงเป็นลูกชายของปรมาจารย์หุบเขา แม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดก็ไม่ใช่คราวของใครคนอื่นที่จะฆ่าจางเสี่ยวเฉียง หากเป็นอย่างนั้นหัวหน้าหุบเขาคงจะแก้แค้นอย่างบ้าคลั่งและทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ เพราะมีคนเคยรังแกจางเสี่ยวเฉียงมาก่อน จากนั้นหัวหน้าหุบเขาก็ออกคำสั่งให้หยุดการรับซื้อยาสมุนไพรของพวกเขาโดยตรง และในที่สุดก็บังคับให้ครอบครัวของอีกฝ่ายต้องตาย เรื่องนี้ยังทิ้งเงาลึกๆไว้ในใจของเกษตรกรสมุนไพรคนอื่นๆ ไม่ว่าพวกเขาจะโกรธแค่ไหน พวกเขาก็ยังต้องพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อเอาใจหัวหน้าหุบเขาเมื่อพวกเขาเผชิญหน้า อีกด้านหนึ่งแม่ของเอ๋อจู้ก็วิ่งมาหาลูกชาย กอดเขาและร้องไห้ด้วยความขมขื่น เอ๋อจู้แม่มาสายเกินไปแล้วแม่ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้เอ๋อจู้ แม่ของเอ๋อจู้ต้องการจะแก้เชือกที่มัดเอ๋อจู้ในขณะที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายก็ถูกกลุ่มลูกน้องของจางเสี่ยวเฉียงหยุดไว้ เอ๋อจู้ไม่อยากให้แม่ของเขาต้องกังวล เขาจึงปลอบใจเธอเสียงดัง แม่ ผมไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงผมรอ จนกว่าผมจะดึงเชือกเส้นนี้ขาดเสียก่อน ผมจะไปฆ่าสัตว์ร้ายพวกนี้เอง เมื่อเห็นแม่ของเขาถูกลูกน้องหลายคนดึงตัวออกไป เอ๋อจู้ก็ดิ้นรนและคำรามอีกครั้ง สัตว์ร้ายปล่อยแม่ของฉันไปถ้าแม่ของฉันได้รับบาดเจ็บฉันจะหั่นแกเป็นชิ้นๆ ลูกน้องหลายคนหัวเราะเยาะอย่างพึงพอใจ ไอ้โง่ แกต้องการฆ่าพวกเราฉันกลัวว่าในชีวิตนี้แกจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว แกต้องตายวันนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้แม่ของเอ๋อจู้ก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไอ้เวรปล่อยลูกชายของฉันไปแกไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาแกไม่มีสิทธิ์ดูหมิ่นเขาไอ้โง่ พวกแกนั่นแหละโง่ เมื่อเห็นว่าการต่อสู้ของนางไร้ผล แม่ของเอ๋อจู้จึงหันกลับมาด้วยความสิ้นหวัง และกัดแขนของลูกน้องคนหนึ่งที่กำลังควบคุมเธออยู่ทันใด อา ลูกน้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ป้าบ ในตอนที่แม่ของเอ๋อจู้กำลังจะดิ้นหลุด ชายหนุ่มที่ถูกกัดแขนก็ยกมือขึ้นและตบแม่ของเอ๋อจู้อย่างแรง จนเกือบจะทำให้แม่หมดสติไป โถ อีแก่หล่อนช่างไร้ยางอายฉันให้หน้าแกด้วยการไม่จับมัดไว้ ดีแค่ไหน แล้วแต่หล่อนยังกล้ากัดฉันแกแม่งเป็นหมาหรือไง ชายหนุ่มที่ถูกกัดแขนกัดฟัน ทันใดนั้นสมุนหลายคนก็มัดแม่ของเอ๋อจู้ไว้ด้วย เมื่อเห็นภรรยาของตนถูกตีดวงตาของพ่อของเอ๋อจู้ก็แดงก่ำ เขาหวังว่าจะฆ่าจางเสี่ยวเฉียง และพวกลูกน้องเหล่านี้ให้ได้ แต่ทุกคนก็ห้ามเขาไว้ หยุดนะ ผู้อาวุโสโกรธมาก คงจะดีถ้าจางเสี่ยวเฉียงไม่ฟังเขา แต่พวกลูกน้องเหล่านี้เพื่อเอาใจจางเสี่ยวเฉียง พวกเขาไม่กลัวชายชราทั้งสามอีกต่อไป พวกเขากล้ามัดแม่ของเอ๋อจู้ไว้ต่อหน้าชายชราด้วยซ้ำ พวกเขาไม่ถือเอาชายชราทั้งสามคนมาจริงจังเลย ในขณะนี้ปรมาจารย์แห่งหุบเขาซึ่งยืนเอามือไพล่หลังอยู่ข้างๆเฝ้า ดูความสนุกสนานโดยไม่พูดอะไรเลย ตั้งแต่เขาปรากฏตัวได้เข้ามาที่ด้านข้างของผู้อาวุโสใหญ่ทันที ทันใดนั้นหัวหน้าหุบเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ผู้อาวุโสอย่าตื่นเต้นมากนักเลยนะ สุขภาพของท่านยิ่งไม่ดีอยู่ด้วย ดังนั้นท่านจึงไม่สามารถโกรธได้ มิฉะนั้นหากท่านลืมหายใจทุกคนจะใจหายเอานะ